สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องนนท์ ทรัค ไทยแลนด์นะครับ ก็ มาถ่ายน้ำมันเครื่องครับ เช็คระยะ อัจจระบี ก็เข้าศูนย์เหมือนเดิมครับผม รถลอยริ้วอยู่นู่นนะ ก็เมื่อกี้ตัดคลิปนะครับ หลายวันเลย มัวแต่วุ่นอยู่ ก็วันนี้มาถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์อีซูซุ บางนานะครับ ตรงข้ามกับเมกาบางนา ก็ รุ่นพี่ทำงานอยู่นี่นะครับ ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องศูนย์บ่อยมาก แล้วก็เน้นถ่ายศูนย์ ผมชอบเช็คระยะ เช็คช่วงล่างเขาเช็คให้หมดนะ วันนี้ก็มีถ่ายน้ำมันเครื่อง แต่พี่เขาเอาน้ำมันเครื่องออกหมดแล้วแหละ แล้วก็ เช็คลูกปืนแอร์ เอ้ยไม่ใช่ เช็คกรองแอร์ เดี๋ยวเขาจะเช็คให้นะครับ เอาเอากล้องหน่อย นี่ครับศูนย์บางนา <laughs> โอเค โอเค ฝากติดตามด้วยนะ ครับครับโอ้ขอบคุณครับ ก็มาดูเช็คช่วงล่างด้วย มันเวลาช่วงนี้หน้าฝนนะมันคือคือคือ อ๋ออาจจะระบีแล้วครับ รอบเนี้ย รอบนี้ผมใช้น้ำมันเครื่องเกินมา ห้าพันกิโลอ่ะ มันไม่ได้กลับมาบางนาสักทีนะครับ แล้ว อีกอย่างตังค์ไม่ออกด้วย <laughs> ก็ตังค์ออกก็มาถ่ายน้ำมันเครื่องครับ อันนี้ยังไม่ได้ไปเชื่อมเลย วันนั้นไปร้านแล้วเด็กคนเชื่อมไม่อยู่ ก็ขึ้นแม่แรงอาจจะระบีผมโคตรชอบเลย มัน มันเข้าเนื้อได้เต็มดีนะครับ เนื้อมันเข้าได้เต็มดีกว่ารถจอดกับพื้น ก็เพิ่งได้เดินลงมาดูนะเนี่ย เพราะเมื่อกี้ผมอยู่ข้างบนนะครับ ไอ้เรื่องความร้อนขึ้นผมยังไม่ได้ทำเลยทุกคน อันนี้มันหนืดปกติไหมพี่พัดลม
เนี่ยครับ
พัดลมอ่ะ ถ้ามันมันถ้าฟรีปั๊มหมดนี่มันจะไหลริ้วเลยใช่ไหม
อันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ผมเพิ่งมาใหม่
อ๋อโอเค โอเคครับ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่า แชร์ให้ด้วยนะ โอเคครับ นี่ใส่แล้วเรียบร้อยจาระบียัดซอกแหนบนะครับ ยางผมก็ใกล้แล้ว เหลืออีกประมาณ ได้ครึ่งนิ้ว เดี๋ยวชุดนี้จะถ่ายไปลงไปหางนะครับ เรียบร้อย มันมีเวลาเราตัดหัว เวลาเราตัดหัว เวลารถกระแทกครับ มันเสียงมันดังอึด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 ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เขาเรียกพอโบกี้
เนี่ยพอโบกี้อัดเรียบร้อย
เฮ้ยพอโบกี้ยังไม่ได้อัด อันนี้ยังเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ ล่องเข้าไปได้เป็นนิ้วครับ เดี๋ยวจะให้พี่เขาเช็คผ้าเบรกให้ด้วยเพราะว่า ผมมานานแล้วผมไม่รู้ว่าเบรกมันหมดหรือยัง มันต้อง แต่เราเปิดดูโอ้ยยังเหลือเยอะครับ เห็นไหม อันเนี้ยคือแผ่นผ้าเบรกอันนั้นอ่ะข้างบนปลายเล็บผมอ่ะคือแผ่นเหล็กอันนี้คือแผ่นผ้าเบรกนะครับ โอ้อันนี้ก็เหลือเยอะครับ นี่ครับ โอเคโอเคครับ นี่ครับมันได้มาดูช่วงล่างก็ดีนะ โอเคเดี๋ยวให้พี่เขาถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จก่อน เดี๋ยวจะเสร็จแล้วครับ รู้สึกว่ารอบที่แล้วที่เรามาถ่ายกันน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนี่ก่อนฤดูจันทร์นะทุกคนประมาณเดือนสามเดือนสี่ อันนี้ เดือนแปดแล้วรถวิ่งได้ประมาณสี่เดือน สามสี่เดือนนี่คือต้องถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนะครับ แต่เราไม่ได้ว่านับสามสี่เดือนคือเราเอา เป็นกิโลเป็นหลักผมอะกำหนดมันสองหมื่นกิโลใช่ไหมแต่ผมใช้ก็มีเกินมั่ง แต่ไม่มีไม่มีไม่เคยถึงนะครับเกินอย่างเดียวนะครับก็เน้นเกินอย่างเดียวนะครับ แต่กำหนดถ้ามันอยู่ในประกันศูนย์นะกำหนดเขาห้ามเกินอยู่ที่ สามพัน โล สมมุติกำหนดถ่าย สองหมื่น กิโลใช่ไหมเขาไม่ให้เกิน สามพัน กิโลนะครับรอบนี้ผมเกินมา ห้าพัน กิโลเลย บอกพี่วุฒิพี่วุฒิจัดการให้ ก็มาถ่ายศูนย์เครื่องมือมันครบครับผมชอบตรงเครื่องมือครบแล้วได้ยกรถขึ้นนี่แหละผมชอบมามุดดูช่วงล่างเพราะว่าบางทีเราไปวิ่งงานอ่ะมันไม่สะดวกกับการมุดดูช่วงล่างทุกคน บางทีแบบอย่างหนึ่งแล้วผมอ้วนด้วยอ่ะ หลักๆคือผมอ้วนอ้วนแล้วทีนี้มันมุดดูยากนะครับช่วงล่างแล้วบางทีไปทีไปจอดอยู่ในแผงเงี้ย มันก็ไม่สะดวกมุดครับ
สวิตช์ สวิตช์แผงพักอ่ะ
สวิตช์แผงพัก
เออมันเสีย
ใช่ผมนานแล้วนานแล้วตั้งแต่โทรถามพี่อ่ะ
เสียนานแล้วใช่ไหม อ๋อ อ๋อ นั่นแหละเห็นถอดปลั๊กไปอยู่ไง
ใช่
อ๋อพอต้องเปลี่ยนสวิตช์ตัวนั้นแหละ จำไม่ได้ว่าตัว
อืม
สองพันนะสองพันหรือพันกว่าบาทนี่แหละ
สองพันสองพันกว่าบาท
เออประมาณนี้
งั้นเดี๋ยวเอาไว้ก่อน
อ๋อพี่พี่ก็นึกว่าพี่ก็นึกว่าไม่ได้ใส่มาตั้งแต่แรกอ๋อนายถอดปลั๊กใช่ไหม
ถอดตั้งนานแล้วถอดตั้งแต่ได้รถมาใหม่ๆ
อ๋อ อืม ตัวตัวสวิตช์มันไอ้ตัวตูดนะ
ใช่ อ่า
แต่ว่า
สวิตช์พอน้ำพักมาน้ำเปลี่ยน
แต่ว่าแต่ว่าน้ำน้ำขึ้นขึ้นลงลงอ่ะขึ้นปกติ
อ่า
เออมันไม่มีนอกนอกจากว่ามันดัน
อ่า
ดันออกทางภาคดันออกอะไรอย่างเงี้ยถ้าดันออกปุ๊บต้องมาดูแล้วหนึ่ง ฝาปั๊มลม
อันนี้ไม่มีดัน
เออไม่มีดัน
แต่ตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนมาเปลี่ยนหม้อน้ำอ่ะพี่ใช่ไหมมันขึ้นแบบมันขึ้นแบบปี๊ดมันขึ้นไปแค่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อืม
แล้วแต่ว่ามันไม่ขึ้นมากกว่านั้นละ พอเวลาลงเขาอ่ะมันลงแบบลงเร็วเหมือนกันพี่แต่มันลงเกินนะดิ
อืม
ใช่
ต้องไปแล้วเออ แล้วหน้าคัดนายไปเติมน้ำยาอะไรบ้างไหม
หน้าคัดไหนพี่
หน้าคัดหน้าคัดพัดลมอ่ะ
อ๋อปีปั๊มอะ
ที่ที่นายถามพี่อ่ะ
ยังเลย
เติมเดิมอยู่โอเคโอเคงั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร ถ้ามันขึ้นไม่ฮีทไม่เป็นไรครับถ้าน้ำไม่ดันออกฝาไม่เป็นไรครับ
ระวังนะระวังเรา
แล้วที่นี้ก็คือที่ผมบอกว่าตอนขึ้นเขาที่ความร้อนมันขึ้นอ่ะ พอความร้อนมันขึ้นเราไม่ใช่ตะบี้ตะบันไปนะครับเราก็ turn เกียร์หาหาเอาเพื่อให้ความร้อนมันคงที่นะครับเพราะหนึ่งรถเรามัน มัน map มาด้วยเพราะว่า map อะความร้อนสะสมเยอะอยู่แล้ว ใกล้เสร็จแล้วครับ นู่นกระจก ชุดกระจกพี่บอลอยู่ข้างบนอ่ะเนี่ยขากระจก ชุดครอบกระจกอยู่ข้างบนเต็มเลย รถพี่บอลยังไม่ได้ใส่เลยกะว่าลงมาใส่ไม่ได้ใส่เลยครับ เนี่ยเสร็จแล้วเรียบร้อย ถ้าเบรกเหลือกี่เซนกี่กี่มิลเนี่ยเราเช็คได้ไหม
ใช่ละ อืม
เดี๋ยวให้พี่เขาดู
ต้องถอดผ้าไอ้ถอดล้อออก
อ๋อต้องถอดล้อออกแต่นี่
มันจะมีร่องเข้าไป
อ๋ออันนี้มันเหลือยังเยอะเหลือเยอะไหม
เยอะอยู่ครับถ้าหมดมันเหลือศูนย์จุดห้าเซน
เยอะนะ อ๋อ ศูนย์จุดห้า เซนทั้งหมด ศูนย์จุดห้า เซน ผมจะได้สบายใจที
ตั้งเยอะไหน
<laughs> เหลือตั้งเยอะใช่ไหมครับ โอเคเหลือตั้งเยอะ
เราถามว่าเบรก
เบรก
มิม
เบรก
เบรกเบิร์ด
อืมใช่
ศูนย์จุดห้า
อันนี้เหลือเท่าไหร่นะพี่ หกจุดห้า อ๋อ อ๋อ เนี่ยเวลามันเวลาตัดหัวเปล่าอ่ะเวลากระแทกหลุมอ่ะเสียงมันเหมือนพระเบรกมันถั่วคืด คืดอ่ะ ยัง เนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวรอกันนะ หาตังค์ไม่ทันแล้ว โอเคครับผม เสร็จละ โอเคครับ อ๋อเอาเอารถลง โอเคครับ <laughs> เดี๋ยวจะเอารถลงแล้วทุกคน เติมน้ำมันเครื่องครับเอาน้ำมันเครื่องออกหมดแล้ว หมวกดำปีเลย <laughs> พี่เอสเซลอยู่ ไหนบอกว่ารถเดิมๆหมวกดำปีเลยนะ เช็คแบตเตอรี่ครับ น้องขีดแล้ว เช็คแบตเตอรี่ครับ เขาจะมีรายการเช็คนะมันได้มามันเข้ามาทีหนึ่งมันได้ทำได้ทุกอย่างครับ มันทำได้หลายอย่าง โอ้โห กองดำปีเลย เป็นไงบ้างครับแบตเตอรี่ สภาพยังดีไหม <laughs> เครื่องโคตรสกปรกเลย ดูกองโซล่ากัน ว่าโสโครกขนาดไหน เมื่อกี้ช่างดึงกองมาช่างปาดอยู่ แค่สองหมื่นกว่าโลเอง
ปกติ
ปกติแล้ว แต่มันดำแล้วน้ำมันทุกวันนี้เนาะ
น่าจะเป็นกับเขา
อืม
เป็นกับน้ำมัน
เป็นอย่างน้ำมัน
อืม ไม่มีเศษว่ามีหยังดิ
เออไม่มีเศษ ใช่แต่น้ำมันทุกวันนี้ดำจริงเปลี่ยนกองไปใหม่ๆแป๊บเดียวดำเลยครับ แต่ก่อนน้ำมันนี่เหลืองแบบเหลืองเลยนะกองเกิงใช้กัน
ใช่อันนี้เป็นน้ำมันดำๆเลย
อืม นี่ครับกำลังเติมน้ำมันเครื่องมีตาบอกด้วยนะว่า เติมเท่าไหร่เติมกี่ลิตรนะ ยี่สิบเก้านะ ต่อกองเรียบร้อยครับ ก็เรียบร้อยแล้วผมถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ พี่วุฒิดูแลให้ เป็นไงบ้างไปจ่ายตังค์มาแล้ว <laughs> นี่
เบากระเป๋าเบาเลย
กระเป๋าเบาเลยแหละ ก็โดนไปหกพันกว่าบาทครับ เรียบร้อยครับผม โอเคครับ จ่ายตังค์เรียบร้อย อาจจะระบีเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย งานเข้าทุกคน กระบอกไฮดรอลิกแตกครับ เพราะว่าหัวเก๋งเราหนักมาก ทั้งเครื่องเสียงทั้ง หลายอย่างครับ น่าจะแตกฝั่งนี้น่าจะเป็นเพราะแม่บ้านด้วยหนัก <laughs> หนักเองอ่ะ หัวเก๋งไอ ไฮดรอลิกยกหัวแตกเลย โอเคครับผม ใครมารับชมคลิปนี้จนจบผมขอขอบคุณมากผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนนท์ ทรัค ไทยแลนด์ด้วยนะครับ นี่ครับเดินถ่ายน้ำมันเครื่อง ใครมาก็ติดต่อพี่วุฒิได้เลย พี่วุฒิดูแลให้ได้นะครับผม
ยินดีให้บริการครับ
ยินดีให้บริการนะครับ ศูนย์เมกาบางนา ตรงข้ามกับเมกาบางนาครับ ศูนย์อีซูซุ ตรีเพชรครับ ขอบคุณครับ